ในโลกใบนี้นะ ไม่มีพระเจ้าอยู่แล้ว
สำหรับแฟนๆ Gundam หรือแฟนๆ Gundam ของ Mobile Suit Gundam ดับเบิลโอ มุกตลกสุดคลาสสิกหรือมีมล้อเลียนที่โด่งดังที่สุดของภาคนี้ ก็คือการล้อเลียน Setsuna F Seiei พระเอกของเรา ที่เจ้าตัวนั้นดูเหมือนจะกระเฮี้ยนกระหือรือในการกลายเป็น Gundam ซะเหลือเกิน ไม่ออกฉายมาร่วม สิบห้า ปีแล้ว แต่ก็ยังคงมีการล้อเลียนประเด็นนี้อยู่เรื่อยๆ ซึ่งเอาจริงๆ มันก็ยังขำแบบยิ้มมุมปากทุกครั้งที่เห็นมุกพวกนี้น่ะนะ แต่ว่าถ้าหากจะมองดีๆแล้ว เรื่องราวของเซ็ตสึนะกับ Gundam นั้น มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดราม่าและมีเรื่องราวมากมายหลบซ่อนอยู่ในนั้น ซึ่งสาเหตุจริงๆของการต้องการกลายเป็น Gundam ของเซ็ตสึนะนั้น มันมีความหมายมากกว่าตัวตนของอาวุธสงครามที่ใช้กำจัดความขัดแย้งของ Celestial Being มันเป็นทั้งสัญลักษณ์และความหมายของการมีชีวิตอยู่ของเซ็ตสึนะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้ครับว่าจริงๆแล้วมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ในคำว่า Gundam ของเซ็ตสึนะ สวัสดีครับ ผมปีบอนายคลิปนี้เราจะค่อยๆคุยกันเกี่ยวกับความหมายที่ลึกซึ้งของ Gundam ในสายตาของ Setsuna F Seiei จากเด็กชายผู้แตกสลายจนกลายมาเป็นพระผู้ช่วยแห่งมวลมนุษยชาติ แต่ตรงนี้ก็ต้อง mark เอาไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องราวในคลิปนี้เป็นข้อมูลต่างๆที่ผมรวบรวมมาได้ รวมถึงเป็นการใส่ความเห็นบางส่วนของตัวเองเข้าไปด้วย ดังนั้นอาจจะมีหลายส่วนที่หลายคนคิดไม่เหมือนผม ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ในทุกวันนี้มีมเซ็ตสึนะคือ Gundam ก็ถือได้ว่ากลายเป็นมีมคลาสสิกตลอดกาลของแฟนๆ Gundam ไปโดยปริยายแล้ว มากพอๆกับมีมจิ้นไอ้สองตัวนี้ให้ได้กันนั่นแหละ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะถ้าคุณเห็นเด็กอายุราวๆมสองมสามในบ้านเรา มาตะโกนว่าข้าคือ Gundam ตลอดเวลาแบบนั้นละก็ เป็นใครมันก็อดคิดไม่ได้แหละครับว่าไอเด็กบ้านี้มันเบียวเปล่าวะ แล้วก็คงจะอดไม่ได้ที่จะหยิบเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นมีมขำขันกันอยู่แล้วครับ ซึ่งเอาจริงๆ มีมข้าคือ Gundam ของเซ็ตสึนะเนี่ยมันเป็นมีมคลาสสิกของ Gundam ที่ผมชอบมากอันนึงเลยนะคือมันเป็นอารมณ์แบบเอ็นดูบวกรำคาญนิดหน่อยอะในบางครั้งเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย
Gundam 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 Gundam.
เออกูรู้แล้วก็นั่นแหละครับซึ่งถึงมีม Gundam ของเซ็ตสึนะจะฮาและเป็นที่นิยมขนาดไหนและถึงแม้ว่าตัวแม่ของ Gundam ภาคนี้จะนำเสนอแต่ในด้านที่แสนจะเย็นชาของเซ็ตสึนะแต่จูนิเบียวออกมาแต่แท้จริงแล้ว Setsuna F Seiei หรือโซรันอิบราฮิมของเรานั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสงสารที่สุดภายใน Gundam ภาคนี้เลยก็ว่าได้ เพราะตัวของเซ็ตสึนะนั้นสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการดำรงอยู่ของชีวิตตั้งแต่ครั้งที่เขาได้กลายเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้าย เค เอส พี เอ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสิ่งที่ว่านั้นก็คือการสูญเสียเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ต่อไปครับ ในบทละครเวทีของ Gundam Festival สิบ Revision ที่เป็นละครเวทีของ Gundam ดับเบิลโอ ที่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆหลังจบสงครามเอลและทำการขยายมุมมองของตัวละครต่างๆออกมาเพื่อถ่ายทอดสู่ผู้ชมให้รับรู้ ซึ่งตัวของเซ็ตสึนะเองนั้นก็ถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้รับการบอกเล่าและขยายความการกระทำของเขาในบทละครเหล่านี้ เราจะเห็นมุมมองต่างๆและความเจ็บปวดของเซ็ตสึนะตั้งแต่สมัยเป็นผู้ก่อการร้ายจนกระทั่งในช่วงท้ายของสงครามเอลว่าเซ็ตสึนะนั้นเจ็บปวดจากอะไร อะไรที่ทำให้เขาสูญเสียเหตุผลในการใช้ชีวิตไปซึ่งในคลิปนี้เราจะมาค่อยๆเล่าเรื่องพวกนี้ไปทีละนิดกันนะครับ อย่างที่รู้กันว่าเซ็ตสึนะหรือโซรันอิบราฮิมของเรานั้น เมื่อครั้งที่ยังเป็นเด็กได้ถูกล้างสมองและฝึกฝนโดยหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้าย เค เอส พี เอ อย่างอาลีอัลซาซีเพื่อใช้เป็นนักรบเด็กสำหรับปฏิบัติการก่อการร้ายตามที่ต่างๆทั่วโลก โดยเงื่อนไขแรกสุดของการเข้าร่วมกับ เค เอส พี เอ ของเด็กเหล่านี้ ก็คือการลงมือสังหารพ่อแม่ของตนเอง เพื่อตัดพันธะของตัวเองบนโลกนี้ และทุ่มเททำงานเพื่อพระเจ้าตามความเชื่อของพวกเขา ซึ่งแน่นอนครับโซรันก็เป็นหนึ่งในเด็กเหล่านั้นที่ได้ลงมือสังหารพ่อแม่ของตัวเอง การก่อการร้ายโดยฝีมือของกลุ่ม เค เอส พี เอ นั้นได้ลุกลามไปยังมุมต่างๆทั่วโลกเลือดที่เปื้อนมือของเหล่านักรบเด็กแห่ง เค เอส พี เอ นั้นมีมากกว่าผู้ใหญ่บางคนเสียด้วยซ้ำความเสียหายได้ลุกลามไปทั่วโลกจนเหล่ามหาอำนาจเริ่มที่จะไม่อดทนต่อการกระทำของพวกเขาอีกต่อไปแล้ว ในช่วงท้ายของสงครามเหตุขัดแย้งแห่งสุริยะกลุ่มสหพันธ์ปฏิรูปเพื่อมวลมนุษยชาติหรือ Human Reform League ในตัวย่อ เอช อาร์ แอล ได้ตัดสินใจกวาดล้างกลุ่มผู้ก่อการร้ายนี้ให้สิ้นซากและในการกวาดล้างครั้งนี้โซลันน้อยก็ได้ตระหนักถึงบางอย่างที่ตัวเขาในก่อนหน้านี้นั้นไม่เคยแม้แต่จะกล้าคิดรวมถึงไม่กล้าที่จะจินตนาการถึงด้วยซ้ำเพราะหากสิ่งที่เขาตระหนักได้ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงสิ่งที่โซลันและเด็กคนอื่นทำนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่ไร้ความหมายโดยทันทีซึ่งเรื่องที่โซลันตระหนักได้นั้นก็เป็นอย่างที่เด็กชายบอกในตอนแรกของภาคนั่นแหละครับโลกนี้ไม่มีพระเจ้า ซึ่งในประเด็นนี้มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นั่นแหละครับกลุ่ม เค เอส พี เอ นั้นถูกปลูกฝังให้เชื่อมาตลอดว่าตัวของพวกเขานั้นต่อสู้เพื่อพระเจ้ามาตลอดไม่ว่าจะเกิดเหตุร้ายมากเพียงใดพระเจ้าจะชี้นำพวกเขาเพื่อได้รับชัยชนะมาในท้ายที่สุดแต่ทว่าความจริงนั้นก็โหดร้ายอยู่เสมอในการกวาดล้างครั้งนั้นของ เอช อาร์ แอล ไม่มีพระเจ้าลงมาช่วยเหลือพวกเขาแต่อย่างใดเหล่านักรบเด็กต่างทยอยล้มตายไปเรื่อยๆจากความต่างชั้นของกองกำลังและยุทโธปกรณ์และในขณะที่โซลันตระหนักได้ว่าโลกใบนี้ไม่มีพระเจ้าอย่างที่พวกเขาเคยเชื่อโลกทั้งใบและจิตใจของเด็กชายก็ได้แตกสลายไปจนสิ้นเด็กนั้นเปรียบเสมือนผ้าขาวที่บริสุทธิ์ครับซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะละเลงสีสันหรือขีดเขียนสิ่งใดลงไปก็ตามพวกเขาเหล่านั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนรอบข้างขีดเขียนออกมาแต่เมื่อวันหนึ่งเมื่อผ้าขาวผืนหนึ่งได้ตระหนักว่าสิ่งที่ถูกขีดเขียนลงบนผืนผ้าของเขานั้นเป็นเรื่องหลอกลวงและสิ่งผิดพลาดเหมือนกับสินค้าที่เกิดข้อผิดพลาดในการผลิตทำให้ความจำเป็นในการคงอยู่ของสิ่งของเหล่านั้นหมดไปสมควรแก่การทำลายและทอดทิ้งซึ่งที่ผมยกตัวอย่างมานั้นก็เหมือนกับโซลันน้อยในตอนนี้นั่นแหละครับตัวเขาถูกปลูกฝังมาตลอดว่าที่เขาทำนั้นก็เพื่อพระเจ้าของพวกเขาแต่ทว่าเมื่อวันหนึ่งโซลันตระหนักได้ขึ้นมาว่าพระเจ้าของพวกเขานั้นไม่มีจริงเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ของเขาจึงได้หายไปหลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องแค่นี้ไม่น่าจะทำให้โซลันสิ้นหวังขนาดนั้นแต่ที่ผมเล่ามานี่อาจจะเวอร์เกินไปหน่อยแต่ผมอยากจะบอกงี้ครับเซสนะหรือโซลันในตอนนั้นเพิ่งจะห้าขวบนะครับวัยเด็กนั้นเป็นวัยที่มีความสามารถในการรับมือกับความผิดหวังหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดน้อยกว่าผู้ใหญ่นะครับยิ่งอายุน้อยความสามารถในการรับมือกับเรื่องพวกนี้ยิ่งมีน้อยลงและเมื่อความเชื่อทุกอย่างที่พวกเขาเชื่อมั่นมาตลอดพังทลายลงอีกทั้งยังมีเรื่องที่โซลันน้อยลงมือสังหารพ่อแม่ของตัวเองเข้าไปอีกผมนึกภาพไม่ออกเลยครับว่าเด็กคนหนึ่งจะเจ็บปวดมากขนาดไหน บวกกับสถานการณ์ที่บีบคั้นของกองกำลัง เอช อาร์ แอล ที่กำลังทำการไล่ต้อนและกวาดล้างตนและพวกพ้องยิ่งสร้างความกดดันและสิ้นหวังให้กับตัวโซลันเข้าไปอีกและในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ขนาดนี้ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรแต่โซลันน้อยก็พยายามจะต่อสู้เพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไปถึงแม้ว่าจะต้องใช้ชีวิตต่อไปอย่างว่างเปล่าก็ตามแต่และในขณะที่โซลันกำลังจะถูก mobile suit ของ เอช อาร์ แอล สังหารนั้นพระเจ้าองค์ใหม่พระผู้มาโปรดของโซลันก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าเขาโอ Gundam ได้ปรากฏตัวและทำการทำลาย mobile suit ของ เอช อาร์ แอล ทั้งหมดและได้ทำการช่วยเหลือโซลันเอาไว้และนั่นคือเรื่องราวบทใหม่ของโซลันอิบราฮิมในฐานะของ Setsuna F Seiei Gundam Meister ของ Celestial Being ซึ่งถ้าหากจะถามว่าการมาถึงของโอ Gundam นั้นเกี่ยวข้องยังไงกับอาการบ้า Gundam ของเซ็ตสึนะก็ต้องอธิบายกันแบบนี้ครับในช่วงการกวาดล้าง เค เอส พี เอ ตัวตนของโซลันหรือเซ็ตสึนะนั้นก็ได้พังทลายลงหลังจากที่ตนเองตระหนักได้ว่าพระเจ้าของเขานั้นไม่มีอยู่จริงรวมถึงความจริงที่ว่าตนเองนั้นได้ก่อบาปที่ไม่อาจจะให้อภัยได้ขึ้นมาจากครั้งที่ยังอยู่กับ เค เอส พี เอ ทำให้เซ็ตสึนะเริ่มที่จะตั้งคำถามกับโลกใบนี้ว่าแท้จริงแล้วสิ่งใดกันแน่ที่ทำให้มนุษย์เกิดความขัดแย้งจนต้องหยิบอาวุธขึ้นมาห้ำหั่นซึ่งกันและกันซึ่งตัวของโซลันในช่วงเวลานั้นก็ไม่ต่างจากแกะน้อยหลงทางที่สูญเสียสิ่งยึดมั่นไปแล้วโอ Gundam ที่ลอยลงมาจากฟากฟ้าก็ได้ทำการช่วยเหลือเขาเอาไว้ทำให้ภาพลักษณ์ของพระเจ้าของเซ็ตสึนะที่ถูกทำลายไปแล้วด้วยความจริงที่โหดร้ายถูกแทนที่ด้วย mobile suit สีเงินที่เปล่งประกายอานุภาคสีเขียวออกมาคล้ายกับปีกของเทวทูตจากสวรรค์ ถ้าให้พูดง่ายๆก็ถูก Gundam ช่วยเอาไว้นั่นแหละครับก็เลยอยากจะกลายเป็น Gundam ซะเอง เพียงแต่มันก็อาจจะมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นประมาณหนึ่งซึ่งถึงแม้จะได้รับการช่วยเหลือและเข้าร่วม Celestial Being แล้วก็ตามตัวตนใหม่ของ Setsuna F Seiei ก็ยังคงว่างเปล่าโดยบาปที่เขาก่อขึ้นรวมถึงการทำลายผู้บริสุทธิ์มากมายเมื่อครั้งอดีตทำให้ตัวของเซ็ตสึนะนั้นยังคงตั้งคำถามกับการมีชีวิตอยู่และการต่อสู้ของตนเองอยู่ตลอดเวลาอีกทั้งเซ็ตสึนะก็ได้ตั้งคำถามกับโลกใบนี้เช่นกันว่าแท้จริงแล้วอะไรกันแน่ที่ทำให้ผู้คนบนโลกใบนี้เกิดความขัดแย้งจนต้องทำการประหัตประหารกันซึ่งเมื่อคำถามที่ไร้คำตอบเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเขาเซ็ตสึนะจึงตัดสินใจละทิ้งตัวตนของโซลันอิบราฮิมไปและเลือกที่จะก้าวเดินต่อไปในฐานะ Setsuna F Seiei Gundam Meister และอาวุธมนุษย์ของ Celestial Being เขาเลือกที่จะกลายเป็น Gundam เพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งดังเช่นโอ Gundam ที่ได้ช่วยเหลือตัวเขาเอาไว้เมื่อครั้งอดีต ตรงนี้ขอขยายความกันสักนิดนะครับตัวของเซ็ตสึนะเองนั้นจริงอยู่ว่าเขาเป็นสมาชิกของ เค เอส พี เอ แต่ในอีกมุมมองหนึ่งตัวเขาเองก็ถือได้ว่าเป็นเหยื่อของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมาด้วยจากการถูกล้างสมองและนำไปฝึกเพื่อทำการก่อการร้ายเพื่อผลประโยชน์ของผู้มีอำนาจดังนั้นเซ็ตสึนะจึงพยายามที่จะต่อสู้เพื่อไม่มีผู้คนที่จะต้องตกเป็นเหยื่อของความขัดแย้งเช่นเดียวกับเขาเพราะฉะนั้นสำหรับเซ็ตสึนะแล้ว Gundam ในความหมายของเขานั้นไม่ใช่เพียงแค่อาวุธสงครามที่ล้ำสมัยที่มีไว้สำหรับประหัตประหารข้าศึกเพียงเท่านั้นแต่ Gundam สำหรับเซ็ตสึนะนั้นเป็นตัวแทนแห่งทวยเทพที่คอยช่วยเหลือผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากสงครามและความขัดแย้งและประหัตประหารเหล่าผู้คนที่สร้างความขัดแย้งเหล่านั้นขึ้นมาซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเซ็ตสึนะนั้นถึงฟิวขาดเมื่อเห็นพี่น้องทรินิตี้โจมตีพลเมืองบริสุทธิ์โดยไม่มีสาเหตุนั่นเป็นเพราะภาพลักษณ์ของ Gundam ในสายตาของเซ็ตสึนะไม่ใช่สิ่งที่พี่น้องทรินิตี้กำลังทำอยู่ซึ่งถึงแม้จะขับ Gundam เช่นเดียวกันแต่ตัวตนของสามพี่น้องทรินิตี้นั้นไม่ได้รับการยอมรับจากเซ็ตสึนะ อ้อแล้วก็ขอแก้ตัวแทนทีมงานสักหน่อยนะครับ เรื่องที่ผมแซวว่าเฮียรีวองของเรานั้นกลัวเรื่องมันจบยากเลยไปบอกแผนการเซสึนะทั้งหมด แต่ความจริงแล้วเมื่อคิดดูดีๆ มันก็น่าจะมีอะไรลึกซึ้งมากกว่านั้นนั่นแหละครับ คือก็อย่างที่รู้กันนะครับว่ารีวองนั้นเป็นคนขับโอ Gundam ไปช่วยเซสึนะรวมถึงเป็นคนแก้ไขข้อมูลเวด้าเพื่อให้เซสึนะกลายเป็นกันดั้มไมสเตอร์ ดังนั้นผมคิดว่ารีวองก็คงจะรู้อยู่ไม่มากก็น้อยนั่นแหละครับว่าตัวตนของเซสึนะนั้นได้พังทลายลงไปแล้ว และก็คงคิดว่าเซสึนะที่ยังคงต่อสู้ไปได้อยู่นั้น เป็นเพราะตัวตนในฐานะกันดั้มไมสเตอร์ของ Celestial Being ดังนั้นการที่รีวองบอกว่าแท้จริงแล้วเซสึนะไม่ได้อยู่ในแผนการของเวด้าตั้งแต่แรกนั้น จุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาก็คือ การทำลายตัวตนและสิ่งยึดเหนี่ยวสุดท้ายในการมีชีวิตของเซสึนะลงไป ซึ่งการกระทำนี้จะเป็นผลดีต่อรีวองค่อนข้างที่จะมาก อย่างแรกเลยถ้าหากว่าตัวตนของเซสึนะพังทลายลงไปจริงๆ เขาจะตัดกำลังของอีกฝ่ายได้โดยทันที ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ารีวองก็น่าจะรู้สึกอยู่หน่อยๆแล้วล่ะครับว่าตัวของเซสึนะนั้นมันติดบั๊กและหลุดจากกรอบแผนการการคำนวณของเขาอยู่เป็นประจำทำให้รีวองน่าจะตัดสินใจกำจัดเซสึนะออกจากเกม หรือไม่ก็หาทางดึงมาเป็นพรรคพวก ส่วนผลประโยชน์ที่สองนั้นก็คือ ดับเบิลยู Gundam ที่เซสึนะขับอยู่นั่นแหละครับ ถ้าหากตัวตนของเซสึนะพังทลายลงไปแล้ว มันก็ไม่มีเหตุผลที่เขาต้องสู้อีกต่อไป ดับเบิลยู Gundam ที่มีระบบ Twin Drive ที่รีวองสนใจนักสนใจหนา ก็อาจจะตกเป็นของเขา แต่ถ้าว่าก็เหมือนที่บอกไปเนี่ยแหละครับว่าตัวของเซสึนะนั้นก็เป็นเหมือนตัวตนที่ติดบั๊กอยู่นอกเหนือการควบคุม แต่ตัวของเขานั้นแบกรับหลายสิ่งหลายอย่างเอาไว้มากมายเกินกว่าที่จะแตกสลาย เพียงเพราะว่าตัวตนในฐานะกันดั้มไมสเตอร์ของเขาเป็นของปลอมเพราะเขารับปากชายผู้เป็นเหมือนพี่ใหญ่ที่จากไปของเหล่ากันดั้มไมสเตอร์เอาไว้ว่า เขาจะต่อสู้ต่อไปจนกว่าความขัดแย้งของโลกจะหมดไปรวมถึงแบกรับอุดมการณ์ที่ต้องสานต่อ และต้องแบกรับเหตุผลของการมีชีวิตจากบรรดาพรรคพวกที่ตายไปอีกด้วย ซึ่งถึงแม้ว่าเหตุผลเหล่านั้นจะไม่มากพอที่จะลบเลือนความผิดบาปในอดีต และเติมเต็มเหตุผลของการคงอยู่ของเซสึนะได้ แต่มันก็มากพอที่จะไม่ทำให้เซสึนะพังทลายลงจากความจริงที่ว่า ตัวเขานั้นไม่อยู่ในแผนการของเวด้าตั้งแต่ต้น แต่เป็นเพราะการแก้ไขข้อมูลของรีวอง ดังนั้นถึงมันจะดูประหลาดในจุดนี้ ก็ถือได้ว่ารีวองก็เล่นบทพระเจ้าที่มันเบียวได้สมเหตุสมผลอยู่หรอกครับ เพียงแต่พระเจ้าองค์นี้ดูถูกความสามารถในการเติบโตของมนุษย์มากเกินไป เซสึนะในตอนนั้นไม่ใช่โซลันอิบราฮิมที่แตกสลายเมื่อครั้งที่รู้ว่าพระเจ้าของเขาเป็นเรื่องหลอกลวง ซึ่งเอาจริงๆแล้วการที่เซสึนะพยายามจะบอกว่าตนเองคือ Gundam นั้น มันก็เป็นเพียงแค่ความพยายามที่ไร้ประโยชน์ของตัวเอง ที่ต้องการจะหาความหมายในการต่อสู้และการมีชีวิตอยู่ของตนเองเพียงเท่านั้นแหละครับ ทั้งๆที่ลึกๆแล้วเซสึนะก็รู้ตัวดีมาตลอด ว่าตัวตนในฐานะ Gundam ของตนเองนั้น ไม่เพียงพอที่จะชดเชยบาปเมื่อครั้งอดีตของตนเอง แต่ถึงอย่างนั้นตัวของเซสึนะก็ยังคงค้นหาคำตอบของเขามาตลอดการต่อสู้ที่ผ่านมา ซึ่งท้ายที่สุดเซสึนะก็ได้รับรู้ถึงเหตุผลของการคงอยู่ของตัวเองในที่สุด ซึ่งเหตุผลที่ว่านั้นก็คือเกร เหตุผลนั้นก็คือการทำให้มนุษย์รวมถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆ เข้าใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้น เพื่อระงับความขัดแย้งที่จะปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อจากความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ดังเช่นในตอนท้ายของภาค The Movie Awakening of Trailblazer ที่เซสึนะพยายามจะทำการสื่อสารและพูดคุยเพื่อยุติสงคราม มากกว่าที่จะใช้กำลังประหัตประหารทำลายล้างอีกฝ่ายให้หายไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งสงครามเอลในภาค The Movie นี้ ก็ดูเหมือนว่าตัวตนของเซสึนะและความหมายของ Gundam ในสายตาของเขานั้น ได้ก้าวเข้าไปสู่การเป็นพระเจ้าอย่างแท้จริงไปแล้ว Setsuna นั้นไม่ได้นำเพียงมนุษยชาติให้ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริงเพียงเท่านั้น เขายังชี้นำเหล่าเอลให้ช่วยเหลือและอาศัยอยู่ร่วมกันกับมนุษย์โดยสันติอีกด้วย และสุดท้ายนะครับ เอาจริงๆตัวตนของ Setsuna นี้ก็ถือได้ว่ามาไกลเกินกว่าที่ผมคาดไปไกลมากเลยทีเดียว ตั้งแต่เป็นผู้ก่อการร้ายเด็กในเหตุขัดแย้งสุริยะครั้งที่ สาม จนมาเป็น Gundam Meister ของ Celestial Being กลายเป็น Innovator ที่แท้จริง และสุดท้ายกลายเป็นพระเจ้าผู้รวมสรรพชีวิตให้เป็นหนึ่ง